การแพร่ระบาดโรคโควิด-19 ระลอกใหม่ปะทุจากจุดแพร่เชื้อในจังหวัดสมุทรสาคร กระจายไปยัง 22 จังหวัด ณ วันที่ 23 ธันวาคม 2563 มีผู้ติดเชื้อที่เป็นแรงงานต่างด้าวถึง 1,273 ราย ครับผมสวัสดีครับ พบกับผมช่อง YouTube Big Zucker นะครับ วันนี้จะมาจัดอันดับ 10 จังหวัดที่มีแรงงานต่างด้าวมากที่สุด อันดับที่ 10 จังหวัดภูเก็ต มีแรงงานต่างด้าว 72,966 คน อันดับที่ 9 จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีแรงงานต่างด้าว 77,528 คน อันดับที่ 8 จังหวัดเชียงใหม่ มีแรงงานต่างด้าว 89,357 คน อันดับที่ 7 จังหวัดนครปฐม มีแรงงานต่างด้าว 93,532 คน อันดับที่ 6 จังหวัดนนทบุรี มีแรงงานต่างด้าว 99,804 คน อันดับที่ 5 จังหวัดปทุมธานี มีแรงงานต่างด้าว 134,389 คน อันดับที่ 4 จังหวัดชลบุรี มีแรงงานต่างด้าว 158,578 คน อันดับที่ 3 จังหวัดสมุทรปราการ มีแรงงานต่างด้าว 161,745 คน อันดับที่ 2 จังหวัดสมุทรสาคร มีแรงงานต่างด้าว 239,752 คน อันดับที่ 1 กรุงเทพมหานคร มีแรงงานต่างด้าว 589,419 คน ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ 10 อันดับจังหวัดที่มีจำนวนแรงงานต่างด้าวมากที่สุดในประเทศไทยครับผม ข้อมูลที่ผมได้มานี้อ้างอิงมาจากจำนวนคนงานต่างด้าวที่ได้รับใบอนุญาตทำงานในประเทศไทย ข้อมูลณเดือนพฤศจิกายน 2563 ของสำนักงานบริหารแรงงานต่างด้าว กรมการจัดหางาน ครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับผม ชอบคลิปเรายังไงก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้ช่อง YouTube Big Zucker ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ